ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับเรื่อยเปื่อย Channel นะครับผม มี คนคอมเมนต์มานะครับผมว่า อยากจะให้รีวิวตู้บอนนะฮะ ก็คือเนี่ยตู้อบบอนสีพวกนี้นะฮะ ก็ผมเองก็ไม่เป็นหรอกก็คือมีคนก็ทำแหละมีช่างทำ แต่เดี๋ยวผมจะมาดูคร่าวๆครับผมตอนนี้ช่างก็ยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวจะดูว่ามีอะไรบ้าง ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะมาตรฐานของเรา ครับไปดูกัน นี่ครับผมก็ เป็นเหล็กเขาเรียกว่าเหล็กอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหล็กเส้นขนาด กี่นิ้วกี่เซนวะนั่นแหละ เราก็มาทำมาเจียมา ออก เจียให้เรียบร้อยนะครับลบคม แล้วก็ไปทาสี โซนนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขนาดเนาะไป ครับผมอันนี้ก็เป็นโครงนะครับผมเราจะทำให้เห็นนะ ความกว้างครับผมจากตรงนี้มานี่นะครับ1 เมตรครับผมแล้วก็ความยาว จากนี่ไปนู่นนะฮะ2 เมตรนะครับผม แล้วก็ความสูงจากตรงนี้นะฮะ50 เซนความสูงจากแกนกลางขึ้นบนนะฮะ1 เมตรเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เราก็จะเอาเหล็ก ที่ว่าทำเป็นจั่วเนี่ยฮะ ก็70 เซนนะครับผมสองข้าง ฮะ ตู้ก็จะออกมาประมาณนี้ฮะ ก็ ตู้ไซส์ขนาดนี้มาตรฐานนะครับผมก็จะใส่ไม้กระถาง4 นิ้วฮะ ได้196ต้นโดยประมาณนะครับบวกลบ ไม่เกิน200ครับผม เดี๋ยวพาไปดูแบบ ขั้นตอนต่อไปเนาะ ครับนี่ครับก็ขั้นตอนต่อไปมา เย็บตู้ฮะเป็นการ เรียกว่าอะไรว่าชุนนะ นี่ฮะ คือเราคุมไปเลยนะฮะ ก็พยายามอย่าให้ขาดอย่าให้อะไรนะฮะเพราะว่าข้างล่างเราจะหุ้มขึ้นมาเฉยๆ แล้วเนี่ยฮะความ มันก็จะสูงพอดี พอสูงพอดีเนี่ยครับเราก็ทับไปแล้วก็ นะฮะ พอคุมจากข้างนอกเข้ามานะฮะแล้วก็ เอา เชือกมาพัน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 เลย ก็จะออกมาในรูปแบบนี้ ส่วนผ้าใบนี่ก็หาซื้อได้ตามทั่วไปนะอย่างผมก็ ในระยองก็ร้าน กิมฮงฮวดอะไรสักอย่างนึงอ่ะ ก็คือเขาขายหลายอย่างเลยขายอุปกรณ์ทำมาหากินทั่วไป ไปยันสังฆทานพระนะมี นะฮะ ตู้สำเร็จเสร็จสับก็จะประมาณนี้ ครับสำหรับใครที่ชอบใจหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนอะไรยังไงก็สอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะ ทำคลิปเสริมเข้าไปหรือ เดี๋ยวจะถ่ายรูปหรืออธิบายอะไรเข้าไป ใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ หรืออยากจะให้ทำอะไร ก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะ หาเวลามาถ่ายให้เนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ